สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำขนมไหว้พระจันทร์นะคะ เราทำเป็นไส้ทุเรียนนะคะทุกคน
ให้ดูเรียนกันนะคะทุกคนตอนนี้คือเท้าของน้องนี้ก็ไปอันอันไหนที่เอาออกมาน้องอาทิตย์ก็ดับมัน
ใช่แล้วยัดไข่ลงไปแล้วก็ลวกเหมือนกัน อ่าลวกเหมือนกัน แล้วก็จุ่มตรงนี้ ตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กเพลินไปแล้วลูก
เสร็จแล้ว
<laughs> อ่ะจุ่มอ่ะไข่ไข่
ไข่เนี่ย
เดี๋ยว อย่าพึ่งวางไข่อ่ะลวก
ยืดไม่ได้อ่ะ
อ้าวยังไม่ใช่ยังไม่หมดนี่นา
ทำค่ะ
อันนี้ได้ไหม
ได้ไหม
ได้เนาะแม่ทำสตรอเบอรี่ แม่
น้ำมันยังไม่ออก หน้าบางไปนิด
หลับไหนแม่หุย
แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่หุยใหญ่
ไม่คุยไม่คุย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนี่แม่หุยวางให้มันกลมๆอ่ะแล้วเดี๋ยวก็กดอ่ะหนูก็กดออกมาอย่างเงี้ยให้มันกลมๆอ่ะ
เสร็จแล้ว
คือดีเดี๋ยวไว้ทำของดี
หนูทำอันนี้
อ่ะเอาไว้ก่อนหมดแล้วลูก
ตบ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  ทุกคนตอนนี้น้องอิงฟ้าชิมขนมไหว้พระจันทร์แล้วนะคะ ทุกคนอร่อยมากเลย ทุเรียนเหนียวมากเลยนะคะ ทุกคนอันนี้น้องอิงฟ้าทำเองเลย อร่อยมากมากอร่อยเลยมากเลยนะคะ ทุเรียนเหนียวเหนียวมากเลย ทุเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคน ทุเรียนจากสวนเลยนะคะ ทุกคนน้องอิงฟ้ากินอร่อยมากเลยน้องอิงฟ้าก็เลยจะกินให้เยอะๆเลยนะทุกคน
ทุกคนน้องอลิที่หนูว่ามันจะอร่อยมากๆเลยนะใช้เรียนนะคะทุกคน
อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนน้องอิงฟ้ากินได้เยอะมากเลย ทุเรียนปลอดสารร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ